ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ เร็ว
นี่กล้วยหอมอ่ะอันนี้เราอยู่ที่สวนอินทผลัมอารีราชนะครับอ่าตามมาดู อันนี้เป็นโคนิซี่นะครับ โคนิซี่สองปีสามเดือนครับ ต้นนี้ ใกล้ที่จะออกแล้ว โคนิซี่นะครับ ลูกแดง สายพันธุ์แท้นะครับ ต้นนี้ นี่เป็นบาฮีครับ บาฮีนี่จะออกมกรา นี่เป็นบาฮี
อ๋อปลูกกล้วยแซมใช่ไหมคะเนี่ย
ให้มันบำรุงดิน ด้านหน้าตรงนี้มีอยู่ห้าสิบเจ็ดต้น ห้าสิบเจ็ดต้น นี่เป็นตัวผู้ ตัวผู้เป็นจาวิทตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวผู้เป็นจาวิท ออกจาก เดือนมกรา นี่เป็นจันทร์ เมื่อปีที่แล้ว
อือหือ สูงประมาณกี่เมตรคะเนี่ยต้นใหญ่มาก เป็นตัวผู้เป็นจาวิสเลยใช่ไหมคะแท้
อันนี้ จาวิทสอง ของแท้สองปี สองปีสามเดือนเหมือนกันมารุ่นเดียวกัน
แป๊บนึงค่ะ ตัวนั้นคืออะไรคะ
อันนี้ออกจันทร์แล้วสองปีสามเดือน
โคเนซี่
โคนิซี่ ลูกแดง
อ๋อออกจันแล้วสองปีกว่า
สองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนคนใหญ่มาก
คิดว่าจะตัดเลยปล่อยไว้เล่นๆดูจริงๆจะต้องตัดรักษาลำต้น ตัดทิ้ง
อืม
ก็มีเป็นแถวมีบาฮีโคนิซี่ อีกสามสองเดือนถึงจะเอาหญ้าออก ให้มันบำรุงรากให้มันบำรุงดิน โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ